โอเคครับ มาเดี๋ยววันนี้ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมด้วยนะครับผม หลังจากที่เรา stop loss กันไป สอง วันนะฮะ เพราะว่ารีบเข้าออเดอร์ไปหน่อยนะครับผม ใจร้อนนะ ใจร้อนไม่ยอมรอนะ มาเดี๋ยววันนี้มาดูกันต่อนะครับ วันนี้ล็อต สองหนึ่งห้าจุดสี่ นะฮะ เพราะทุนเรา สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ นะ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับ มาดูกันนะวันนี้ โอ้วันนี้คู่เงิน ตอนนี้ยากอยู่นะ ตอนนี้กราฟเขา หลายตัวอยู่ในโซนลังเลนะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ เนี่ยมีหลายแนวนะ ดูยากอยู่นะตอนนี้นะครับ เมนี่พอโอเค อันนี้เขา สร้างกรอบราคานะ แล้วเขาก็เบรกลงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวตีกรอบราคาให้ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ กรอบนี้เลย แหม ถ้าเขาลงมาถึงตรงปลายไส้นี่ก็น่ากดขึ้นนะครับ อันนี้ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ดูก่อนนะ รอดูแท่งต่อไปนะครับ อันนี้ อืม ยังไม่มีอะไรนะนี่นะครับ ดูไปก่อนนะ แหม เข้ามาผิดจังหวะนะครับ กราฟยังลังเลกันอยู่นะตรงนี้นะ ยังไม่แสดงท่าที ชัดเจนนะ รอครับ รออย่างเดียวนะตรงนี้ ก็พยายามหาแนวรอไว้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นกริดนะ เดี๋ยวใส่ชัดๆไว้สีเหลืองแล้วกัน ตรงนี้มีเส้นกริดนะ หนึ่งเส้นนะ ตีไว้นะ จะได้เห็นชัดๆ มีเหลือง สรุปยังไม่มีคู่ไหนน่าเข้าเลยนะครับตอนนี้ แต่ก็ต้อง รอนะฮะ รออย่างเดียว ไม่งั้นเดี๋ยว stop loss อีกนะ วันนี้เราจะไม่รีบนะ อันนี้มีสิทธิ์ทะลุเลยนะครับเนี่ย เพราะเขายก เชิดสูงเลยนะ ตีแนวรอไว้นะครับ อืม เขาไม่เล่นกับแนวนี้เลยนะ เขาทะลุมาเลยนะ วันนี้ดูทรงว่า อาจจะได้เล่นด้วยเทคนิค rejection นะครับ แต่แนวเยอะนะตรงนี้ มีหลายไส้แล้วกันนะ โอเค ทะลุมาแล้ว เป้าต่อไปเขา จะวิ่งได้ถึงนี่เนาะ แถวนี้ก่อนเลย มีพอจะมีพื้นที่ให้วิ่งอยู่นะครับ รอดูแท่งนี้เนาะ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปแล้วก็ปิดมาจบใต้แนวนะ แท่งต่อไปมีลุ้นนะครับ ขอเปิด moving average หน่อยแล้วกัน เอส เอ็ม เอ ห้า นะ โอเค อยู่ใต้แนว เราดูเขาจบนะครับ ว่าเขาจบใต้แนวหรือเปล่า หรือว่าขึ้นไปจบข้างบน เขาจบข้างบนนี่อ่า จบเหนือเส้นนะ ต้องรอแท่งนี้แดงลงมาปิดนะ อาจจะได้เข้าในแท่งต่อไปนะครับ ว้าว อันนี้เป็น price action นะครับ โอเค เขาขึ้นไปแล้ว ไม่คงไม่ลงมาแล้วล่ะ ไม่เป็นไร แหม แท่งนี้น่าสนใจ แท่งหน้า แท่งหน้า แท่งหน้าน่ากดลงนะ เป็น price action นะครับ Evening Star นะ อยากให้ขึ้นไปหน่อยนะ เปิด เอส เอ็ม เอ ห้า หน่อย เส้นอยู่แถวนี้ โอเค ขึ้นมาเหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า นี้น่ากดมาก กดลงนะครับ เล่นในรูปแบบ Price Action ด้วยนะ เป็น Evening Star นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ลงมาในแท่งนี้ไง แต่เห็นว่าเขาย่อขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์นะ ย่อขึ้นมาแก้แนวแล้วนะ มีสิทธิ์กดลงนะ โอเค ไม้แรกวินไปนะครับผม มา เหลืออีกหนึ่งออเดอร์นะครับ มาดูกันต่อนะ ทำท่าจะทะลุนะครับ อันนี้ แต่ก็ยังเกรงใจเส้นกริดอยู่นะ ถ้ามี reject ที่ปลายไส้นะ เดี๋ยวกดลงอีกรอบได้นะครับ อันนี้ ขอราคาที่ปลายนี้ เหนือปลายไส้นี้ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทันไหม ไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร อาจจะแพ้ก็ได้นะ ขึ้นมาสูงแล้ว โอเค ดีที่ไม่ทันนะ <laughs> ไม่งั้นน่าจะแพ้แน่นี่ ขอดูเส้นนี้ เป็นราคาที่น่ากดมากนะ อันนี้ โอเค กลืนกินด้วยนะ แถมพาดอยู่บนสองแนวเลยนะ ถ้าแท่งนี้จบเขียวเล็กนะครับ จบเขียวเล็กปิดเหนือตรงนี้นะ แท่งหน้าน่ากดขึ้นมาก อืม อันนี้เขาทะลุมาอีกหนึ่งรอบแล้ว ขอเช็คฟิโบแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเขาย่อ ถ้าเขาย่อขึ้นไปไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง นะ เอ้ย ไม่ ไม่ถึง ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ โอเค ซื้อลงได้อยู่อันนี้ ขึ้นไปก่อน ขึ้นมาให้หน่อย ขึ้นมาให้หน่อย อย่าเพิ่งลง ขึ้นมาให้หน่อย นั่นไง แหม ลงไปซะละ เสียดายนะนี่ โอเค อันนี้ก็ลงนะ พลาดเลยอันนี้นะ ลงมาซะละ ไม่เป็นไร รอดู รอดู อันนี้มีแนวตรงนี้ เหมือนเป็นข่าวเลยนะ อันนี้เขาเบรกมาแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกแท่งหนึ่งนะ ไฮเดิมก็อยู่นี่นะครับ อ่า เบรกไม่ผ่านนะ รอดูแท่งนี้นะ ถ้าเขาปิดเขียวเล็กนะ เดี๋ยวผมจะซื้อขึ้นนะครับ อืม มีโอกาสขึ้นมากกว่านะโอเค น่าสนใจนะอันนี้ ถ้าปิดเขียวเล็กเหนือเส้นนี้นะ ถ้าต่อไปซื้อขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ปิดเหนือ ปิดเหนือ โอเค มีแก๊ปด้วยนะ ลงมาก่อน อืม เห็นว่าเขาถึงจะปิดใต้ใต้เส้นนะ แต่เขาเปิดกระโดดแก๊ปขึ้นไปนะ คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับ โอเค น่าจะรอดละ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จบงานสองไม้นะ อ่า นะครับ เซฟภาพ โอเค หนึ่งเก้าหกจุดหกสามนะครับ คูณสอง สามเก้าสามจุดสองหก ชนะสองแพ้ศูนย์ สามเก้าสามจุดสองหก อ่า โอเคครับ จบงานนะวันนี้นะครับสองไม้นะก็ พรุ่งนี้เราจะเล่นด้วยล็อตสองร้อยห้าสิบห้านะครับ เพราะทุนเป็น เอ่อ สองห้าสี่เจ็ดก็ต้องเป็นอ๋อสอง ห้าสี่จุดเจ็ดนะพรุ่งนี้นะครับ สองห้าสี่จุดเจ็ด เตรียมไว้ก่อนเลยนะ อ่า โอเคครับวันนี้เราก็จบงานเรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Noob Trader นะครับอ่อนหัดนักเทรดนะฮะ ติดตามกันนะครับก็อาจจะมีวันที่ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับแต่วันที่แพ้อาจจะไม่ได้ลงนะเพราะว่า เราเล่นตามระบบนะ มันก็ต้องมีไม้แพ้กันบ้างนะครับอะไรอย่างนี้แต่ไม้แพ้ลงรูปไว้นะลงรูปไว้ในเพจนะครับผมใน Facebook นะฮะอ่าแต่เวลาอัดก็อาจจะอัดไม้ชนะเอาไว้แล้วกันนะครับจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ